ตอนที่หนึ่ง การเสนอขายประกันชีวิตให้ลูกค้ากลุ่มเปราะบาง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแบงก้า มีเรื่องสำคัญมาฝากพี่ๆทุกคน โดยเฉพาะท่านที่ต้องเสนอขายประกันชีวิตให้ลูกค้ากลุ่มเปราะบาง พี่ๆเคยสงสัยไหมคะว่า กลุ่มลูกค้าเปราะบางคือใคร และเราต้องระวังอะไรบ้างเวลาให้บริการลูกค้ากลุ่มนี้ วันนี้น้องแบงก้า มีคำตอบให้ค่ะ ใครคือลูกค้าเปราะบาง หนึ่ง ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป สอง บุคคลที่มีความรู้การเงินและการลงทุนจำกัด เช่น ไม่เคยซื้อประกันชีวิตมาก่อน ไม่เคยมีประสบการณ์ลงทุน หรือไม่เคยซื้อประกันชีวิตควบการลงทุน Unit Link สาม ผู้ที่มีข้อจำกัดด้านการสื่อสาร เช่น ภาวะบกพร่องทางสุขภาพที่มีผลต่อการสื่อสาร สี่ ผู้ที่มีข้อจำกัดในการตัดสินใจด้วยตนเอง หรือมีภาวะบกพร่องทางสุขภาพจิตที่มีผลต่อการตัดสินใจ เมื่อต้องดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ พี่ๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ น้องแบงก้ามีขั้นตอนง่ายๆ ให้พี่ๆทำตามดังนี้ค่ะ เวลาที่เสนอขายประกันชีวิตให้กลุ่มลูกค้าเปราะบาง ต้องระวังอะไรบ้างตอนให้บริการ หนึ่ง ตรวจสอบสถานะลูกค้า ก่อนเริ่มงาน พี่ๆควรพิจารณาว่าลูกค้าจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือไม่ และอย่าลืมกรอกแบบฟอร์มทุกครั้งนะคะ สอง เปิดโอกาสให้บุคคลที่สามร่วมฟัง สอบถามลูกค้าทุกครั้งว่าต้องการให้บุคคลที่ไว้วางใจ เช่น สามี ภรรยา บิดา มารดา บุตร ญาติ หรือบุคคลอื่น มาร่วมฟังการพูดคุยด้วยหรือไม่ สาม อธิบายข้อมูลอย่างชัดเจน เวลาสื่อสาร พี่ๆควรอธิบายข้อมูลช้าๆ ชัดเจน และตอบคำถามของลูกค้าอย่างครบถ้วน สี่ ยืนยันความเข้าใจ อย่าลืมสอบถามลูกค้าเป็นระยะ เพื่อยืนยันว่าลูกค้าเข้าใจข้อมูลจริงๆ ห้า ให้เวลาตัดสินใจ ที่สำคัญห้ามเร่งรัดลูกค้านะคะ พี่ๆควรให้เวลาลูกค้าได้พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบค่ะ การปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยลดปัญหาการร้องเรียน และทำให้ลูกค้าได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตและประกันชีวิตควบการลงทุน หรือ Unit Link พี่ๆต้องให้ข้อมูลอย่างถูกต้องและอธิบายช้าๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจในผลิตภัณฑ์ค่ะ พี่ๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสื่อประชาสัมพันธ์ เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่ร้อยแปดสิบสอง วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคู่มือการเสนอขายประกันภัยในอินเทอร์เน็ตนะคะ เสนอขายประกันถูกต้องครบถ้วน ลูกค้าเข้าใจ คนขายก็อุ่นใจ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับฟังค่ะ น้องแบงก้าขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ